อัปเดตต่อดีกว่าอุ้ยรายการนี้สนุกมากเลยพี่ Genwit
รอรอรอเข้ามาถามเราสองคนน่ะ <laughs> พี่อยากรู้ว่าพี่จากที่ไม่รู้พี่ไม่รู้มากเกินไปไหม
ผมออกตัวเลยนะผมตอบไม่ได้แน่เลย
เอ อ
Genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่นะครับจะบอกว่าสนุกสนานมากเลยนะเกือบได้เป็นกรรมการเลยนะสองตัวแม่วงการนะ
ครับผม ครับ
แม่ศิรินทรานิยากรกับแม่สุนารีราชสีมาของเราทั้งคู่มีความเห็นไม่ตรงกันพี่
เอา
เรื่องไข่ไก่คุณกวางสายเอียงมาระบุถึงห้องแต่งตัวเลยนะลองถามจากสองคำถามจากรายการนี้เป็นยังไงลองไปดูครับ
ครับ เชิญครับ
ไข่ไก่อะค่ะ
ถ้าต้องการเก็บรักษาไข่สดให้ได้นานที่สุดควรเก็บไว้ที่ใด A ฝาประตูตู้เย็นครับ B ชั้นวางภายในตู้เย็นครับ C นอกตู้เย็นครับ
มันก็น่าจะต้องเป็นช่องที่เขาจัดไว้ให้ไหมเออมันจะมีช่องที่ให้วางไข่ถูกป่ะ
อ่าใช่
เพราะว่าการที่จะทำของมาขายเขาเขาต้องดูแล้วล่ะแล้วลองแล้วว่าเออเก็บเก็บตรงไหนมันน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุด
จริงๆแล้วอะนะทางที่ถูกอะมันน่าจะอยู่ในตู้
เออ
เพราะความเย็นมันจะสม่ำเสมอ
คำตอบที่ถูกต้องคือ B ครับ
ในตู้
อ๋ออยู่
เออ
เย็น
ตรงกลางตู้เย็นค่ะ
ตู้ไก่ อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องและ
เออ
ใช่
แม่วิเคราะห์ถูกแม่คิดว่าผักที่หนูจะพูดต่อไปเนี้ย
ใช่ อืม
อะไรเป็นผลไม้
A แครอท B หอมหัวใหญ่ C ถั่วฝักยาวตอบครับ
ไหน
มันน่าจะเป็นหอมหัวใหญ่
ใช่หนูก็ว่าหอมหัวใหญ่เฮ้ยมันเป็นไปได้หมดนะเจ๊
เดี๋ยวนะ เฮ้ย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 ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวก็เฮ้ยก็ ถั่วฝักยาว
ถ้ามันอยู่ข้างมันมันมันเป็นหัวไงอันนั้นเป็นหัวไง
มันเป็นผล เออมันเป็นผล
อยู่ข้างล่างไง
ถั่วฝักยาวคือผล
ใช่ปะ
C ครับถั่วฝักยาวครับ
ทางชีวะทางชีววิทยา
อ๋อพวกนั้นมันออกจากเง่าจากหัวเนาะมันไม่
ใช่จากหัวจาก
ใช่
เกิดจากดอก
ดิน
ใช่
แต่เราถ้าเราก็เป็นผลไม้เพราะเราก็เกิดจากดอก
เป็นดอกพูดดอกเนี่ย
ที่เราเองก็เพิ่งรู้เนอะ
เฮ้ย เราเราไปแข่งกับเด็กไหม
โอ้ยอย่าไปให้อายอายใครที่หน้าเลย
ขอบคุณคุณสุนารีที่ตอบแทนตุ๊กกี้นะคะอย่าไปให้อายเลยค่ะเราอยู่ของเรานี่แหละแต่ว่าเราต้องดูนะเพราะรู้แล้วเราจะมีความรู้
จริงๆตอนดูในรายการก็ตอบผิดตอบถูกเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ที่ได้แน่นอนคือความรู้และความสนุกนะครับเพราะฉะนั้นมาการแข่งขันของน้องๆกันต่อเลยดีกว่านะเหล่านักเรียนมัธยมปลายหัวกะทิวันนี้ดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนกับการชิงตั๋วเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายใบสุดท้ายคุณผู้ชมเป็นการชิงระหว่างโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจอกับโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชครับที่ว่างมีแค่หนึ่งที่โรงเรียนเดียวเท่านั้นที่ได้ไปต่อครับงานนี้ต้องอาศัยความว่องไวและใช้ไหวพริบสุดพลัง
อืม เอ อ ครับ อุ้ย มาลุ้นมาเชียร์ประพร้อมกันว่าทีมใดจะคว้าตั๋วใบสุดท้ายไปครองค่ะลุ้นไปพร้อมกันในรายการ Genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ presented by บางจากกรุ๊ปค่ะการแข่งขันครั้งนี้นะคือกรุ๊ป D ค่ะสายที่สองคืนนี้เชียร์และลุ้นไปพร้อมกันสองทุ่มห้านาทีช่อง Workpoint หรือคุณติดตามการแข่งขันเคลื่อนไหวอย่างไรได้นะทุกช่องทางออนไลน์พิมพ์ไปที่ Facebook พิมพ์ไปที่ TikTok พิมพ์คำว่า Genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ค่ะ
มันเป็นความสนุกที่ทำให้เห็นว่าความรู้แบบชั้นสูงวิทยาศาสตร์ลึกๆเนี่ยจริงๆมันมามัน adapt อยู่ในเรื่องราวของความใกล้ตัวของเรานะพี่นะ
อันนี้จากใจเลยนะคะ รายการประเภทแบบนี้ที่สร้างสรรค์เด็กๆที่เก่งๆ ให้ถ่ายทอดความรู้กับคนที่ไม่รู้เนี่ย เราไม่ได้ดูมานานมาก ขอบคุณรายการมากๆ และสำคัญขอบคุณคุณกันตะถาวรมากๆ เพราะว่ารู้ไหมเขาถามในส่วนที่พี่อยากรู้มากเลย
ครับ เออเนาะมันใกล้ตัวนะ
มันใกล้ตัวค่ะ
สนุกคุณผู้ชมคืนนี้นะครับ
ครับ